สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแก้โจทย์ปัญหาของโครงการ TOI-Zero เช่นเคยนะครับ ซึ่งข้อนี้เป็นในเรื่องของวันเกิดนะครับ มาดูกันนะครับ โจทย์เขาให้เราเนี่ย เขียนโปรแกรมเพื่ออ่านค่าจำนวนเต็ม 6จำนวนนะครับ โดยจะกำหนดให้นะครับก็คือ y1 m1 และ d1 คือ ปีเดือนและวันเกิดของเพื่อนคนแรก y2 m2 และ d2 คือปีเดือนวัน ของวันเกิดเพื่อนคนที่ 2 จงเขียนโปรแกรมหาว่าเพื่อนคนไหนเกิดก่อน ถ้าคนแรกเกิดก่อนให้พิมพ์ 1 ถ้าคนที่ 2 เกิดก่อนให้พิมพ์ 2 ในกรณีที่ใกล้เคียงกันให้พิมพ์ 0 ข้อมูลรับเข้า รับค่าจำนวนเต็ม 6จำนวนแบบขึ้นบรรทัดใหม่ โดยจะเป็นปี เดือน วัน ตามวันเกิดของคน 2 คนเพื่อนำมาเปรียบเทียบกัน ผลลัพธ์ ถ้าคนที่ 1 เกิดก่อนให้แสดงผลว่า 1 ถ้าคนที่ 2 เกิดก่อนให้แสดงผลว่า 2 ถ้าใกล้เคียงกันให้แสดงผลว่า 0 ในตัวอย่างนี้นะครับ โจทย์ให้กำหนดเป็นปีก่อนนะครับ ก็จะใส่ 2011 เข้ามา เดือน 11 วันที่ 2 นะครับ คนที่ 2 ก็จะเป็น 2010 เดือน 12 วันที่ 4 นะครับ แสดงว่า คนที่ 1 เกิดหลังคนที่ 2 นะครับ ผลลัพธ์ก็ออกมาเป็น 2 นะครับ มาดูอีกหนึ่งตัวอย่างครับ 2001 เกิดเดือน 3 วันที่ 25 คนที่ 2 เกิด 2001 เดือน 3 วันที่ 30 นะครับ ก็ปริ้นผลว่า 1 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเขียนโปรแกรมกันนะครับ ว่าจะมีลักษณะการเขียนแบบไหนนะครับ ก็ใช้ editor ที่ ถนัดเลยนะครับ ผมใช้เป็น PyCharm นะครับ ผมก็จะทำการคอมเมนต์ไว้ก่อนเลยนะครับ เพื่อให้ผู้ที่เข้ามารับชมภายหลังนะครับ เกิดความเข้าใจนะครับ ว่าโค้ดแต่ละส่วนเนี่ยมีการทำงานยังไงนะครับ ส่งค่าไปแบบไหนนะครับ โจทย์บอกว่าให้รับค่าจำนวนเต็ม 6 ค่านะครับ ผมก็จะสร้างตัวแปรขึ้นมานะครับ ตามที่ โจทย์กำหนดให้เลยนะครับ ก็จะเป็น y1 รับค่าเป็นตัวเลขก็จะกำหนดเป็น int โดยผ่านฟังก์ชัน input แล้วก็จะเป็น m1 เท่ากับ int input d1 เท่ากับ int input คนที่ 2 นะครับก็คือ y2 เท่ากับ int m2 D2 เท่ากับ int ตอนนี้เราได้ตัวแปรครบ 6 ตัวแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็จะทำการเปรียบเทียบ ระหว่าง 2 ตัวแปรนะครับ ก็คือ เราจะเก็บค่าปีเดือนวันของคนที่ 1 และคนที่ 2นำมาเปรียบเทียบกันนะครับ โดยจะใช้คำสั่ง if นะครับ เปรียบเทียบวันเกิดนะครับ ใช้คำสั่ง if ก็เอาตัวแปรที่เราสร้างไว้ข้างบนนะครับ มาทำการเปรียบเทียบกันนะครับ โดยจะ ใช้ตัวเลขนะครับเป็นตัวกำหนดนะครับ ก็ y 1 m 1 d 1มีค่าน้อยกว่า y 2 m 2 d 2ถ้ามีค่า น้อยกว่า ให้ print 1 else if ถ้า y 1 m 1 d 1มีค่า มากกว่า ให้ print 2แต่ถ้าไม่ใช่นะครับ ถ้าไม่เข้าเงื่อนไขใดๆเลย ก็จะเป็น else else print 0นะครับ นั่นก็คือเข้าเงื่อนไขที่เกิดใกล้เคียงกันนะครับ โดยจะไม่มีใครเกิดก่อนเกิดหลัง ถ้าใกล้เคียงกันก็จะพิมพ์0นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบโปรแกรมกันนะครับ โดยผมจะกรอกค่า ตามที่โจทย์กำหนดเข้ามาให้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวรันโปรแกรมก่อนนะครับ 2011 เดือน 11 วันที่ 2 แล้วก็พศของคนที่ 2 นะครับ พศเกิด 2010 เดือน 12 วันที่ 4 ผลลัพธ์คือ 2 ครับ ตรงตามโจทย์ที่กำหนดมาเลยครับ รันอีกครั้งหนึ่งครับ 2001 เดือน 3 วันที่ 25 คนที่ 2 ก็เกิด 2001 เหมือนกัน เดือน 3 วันที่ 30 ผลลัพธ์ที่ได้คือ 1 นะครับ นั่นแสดงว่าโปรแกรมเราทำงานถูกต้องนะครับ แสดงผลตามที่โจทย์กำหนดมาให้เลยนะครับ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ